ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
เออพี่ผมถามนิดนึงเบอร์ที่โทรมาขู่พี่อ่ะลงท้ายด้วย7171ไหม
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วอ่ะ
แล้วคุยกี่วันแล้วพี่
ทำไมมันโทรมาอีกแล้วเนี่ย
ไม่อันนี้ผมพนักงานนะนี่ ที่พี่โทรมาให้ผมในไลน์อ่ะที่พี่ให้เบอร์ผมมา
อ๋อ
เออผมไม่ใช่คนโทร เออผมจะถามว่าคนที่เขาโทรมาขู่ว่าจะเอาพี่ติดคุกติดอะไรอ่ะมันเบอร์02หรือเปล่า
ครับผม
เป็นเบอร์027171ไหม
เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง
โอเค
ลงท้ายอะไรนะครับ
7171
7171
ฮัลโหลพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเช็คหรอกครับแต่ผมจะถามพี่นิดนึงเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรสรุปมันไม่ใช่7171ใช่ไหม
มัน ครับผมใช่ใช่
แล้วอันเนี้ยที่พี่โทรมาที่พี่ไลน์มาเนี่ยพี่ให้ผมจะให้ผมทำอะไรพี่
อ๋อ ให้มา
เออผมจะได้รู้ใช่จะได้ช่วยพี่ถูก
แอร์นี่ให้ผมไปส่งหรือว่าเขาจะมารับเองครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมถามนิดนึงตั้งแต่ที่พี่จ่ายงวดผมมา1 ธันวาปี65
ครับผม
พี่เคยได้จ่ายเพิ่มอีกไหม
ไม่เลยครับขัดสนมากเลย
อ๋อไม่เลยแล้วพอพี่พอชำระได้ไหมสักงวดหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำเรื่องคืนให้
ไม่มีงบเลยครับพี่
เพราะว่า อ๋อแล้วถ้าไม่มีงบเลยเนี่ยพี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ติดลบ ติดลบอีก
เออ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเข้าใจอยู่คือพี่ยังพี่เดินดีขึ้นยัง
ยังเลยครับเป็นแผลกดทับเลือดมันปลิ้นออกมาเนี่ยจะไปหาหมอก็ไปไม่ได้เลยไม่มีเงินไปนะครับ
อ๋อเหรอแล้ว
ไม่มีเงินไปหาหมอ
โอเคครับแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยเหรอพี่เดินไม่ยังเดินไม่ได้ใช่ไหม
มันยังคา สาย แผลอยู่อะครับผมแผลกดทับแผลกดทับ
เออไม่แล้วตอนก่อนหน้านั้นเดินได้ไหมพี่ ดีขึ้นไหมได้เดินได้อย่าง
ไม่ครับผม
อ๋อโอเคเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้พี่ปล่อยไปเลยพี่นอนแอร์ไปเลยไม่ต้องไปซีเรียสว่าเขามาติดคุกอะไรพี่ไม่ต้องไปซีเรียสนะ พี่นอนไปนอนใช้แอร์ไปก่อนพี่ได้ใช้ไหมล่ะแอร์
ถ้ามีก็จะใช้หมดเลยอะครับ
เออใช้ไปก่อนครับพี่ใช้ไปก่อนเดี๋ยวมันจะมีภาคสนามเข้าไปอีกทีเดี๋ยวมันเห็นพี่มันเห็นอะไรมันเดี๋ยวมันจะหาวิธีช่วยพี่เอง
ครับผม
โอเคครับไม่ต้องไปซีเรียสพี่ใช้ของไปเลยครับพวกนี้มันขู่แค่เอาข้าง